ขั้นตอนการถอดแบบประมาณราคาเริ่มจากศูนย์จนทำ BOQ ได้สวัสดีค่ะจอยวิศวกรโยธานะคะ แค่เรามีหนังสือนะคะ ก็สามารถที่จะนะคะทำแบบ ถอดแบบ BOQ ได้นะคะ จะได้อะไรบ้างนะคะ ในส่วนของแบบ BOQ นะคะ เราจะได้ในส่วนของปริมาณ เราจะได้ในส่วนของปริมาณงานนะคะ เราจะได้ในส่วนของ ค่าแรงนะคะ ค่าของนะคะ แล้วก็ summary ต่างๆนะคะ ที่เราบอกไว้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาเริ่มจากงานโครงสร้างก่อนนะคะ งานโครงสร้างขั้นตอนนะคะ ที่เราจะ ถอดแบบงานโครงสร้างนะคะ 1 จอยจะดูที่งานโครงสร้างก่อนเป็นหลักนะคะลำดับแรกนะคะ เราจะถอดจากแบบที่ได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องขึ้นแบบใหม่นะคะ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเราเจอนะคะ จะส่งเป็น paper มานะคะ หรือส่งเป็นไฟล์มานะคะ แล้วก็ทำการนะคะถอดแบบได้เลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เรามาดูนะคะว่าตัว F นะคะ เบอร์ของ ฐานรากมีกี่เบอร์นะคะ เบอร์ของฐานรากนะคะ ในที่นี้มี 1 เบอร์นะคะ ก็คือเป็น F1 เพราะว่าเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ แล้วก็จะมี C1 นะคะ ซึ่งเราจะนับนะคะ grid line นะคะ ทั้งหมดว่าเท่าไหร่นะคะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 1 2 3 นะคะ 4 1 2 3 4 5 อันนี้ 5 นะคะ grid line นี้ 5 นะคะ อันนี้ก็ 5 อันนี้ก็ 5 นะคะ อันนี้ก็ 5 ก็คือ 5 4 20 นะคะ แล้วก็อีก 2 นะคะ เท่ากับอันนี้มีเท่าไหร่คะ 22 หลุมนะคะ เราก็จะจดไว้ว่า 22 หลุมนะคะ แบบนี้ ต่อไปในส่วนของคานนะคะ อันนี้จะเป็นคาน GB นะคะ เพราะว่าบ้านอันนี้จะเป็นบ้านที่ ยก สูงเล็กน้อย แล้วก็เราจะมีการก่อนะคะ อิฐด้านล่างเราจึงทำเป็นคาน GB นะคะ เพื่อรับนะคะ ตัวอิฐก่อนั่นเองนะคะ เราก็จะดู B2 B3 นะคะ เราก็จะดูตามเบอร์เลยนะคะ B2 ยาวเท่าไหร่นะคะ เราจะดูB2 2 ฝั่งนี้ 12 เป็น B2 หมดนะคะ ก็ 12 12 บวกอีก 4 16 16 บวกอีก 4 เป็น 20 นะคะ 20 ฝั่งนี้อีกเป็น 28 นะคะ 28 นะคะ 28 บวกอีก 3 31 31 บวกอีก 2 33 นะคะ 33 บวกอีก 4 เป็น 37 37 บวกอีก 2 เป็น 39 39 บวกอีก 3 นะคะ 4 12 นะคะ 42 ก็คือ B2 เท่ากับ 42 B3 42 เมตรนะคะ B3 เท่ากับ 3 6 6 บวกอีก 3 เป็น 9 10 11 นะคะ B 31 เมตร เราก็จะจดประมาณนี้ไว้นะคะ ซึ่ง ถ้าอันนี้จะเป็นในส่วนของคานหลักและคานเมนแล้วนะคะ เราก็จะนับเบอร์คานแบบนี้นะคะ เราก็จะเขียนไว้ว่าแต่ละเบอร์นะคะ เท่าไหร่แล้วจะมีพื้นนะคะ ในแต่ละเบอร์แต่ละชนิดเท่าไหร่นะคะ PS เท่าไหร่นะคะ แล้วจะมีในส่วนของ S1 เท่าไหร่นะคะ อันนี้เราจะเขียนเอาไว้นะคะ PS นะคะ ไม่ใช่อันนี้นะคะ PS จะ นับนะคะเป็นตารางเมตรนะคะ เราจะเอาไปลงเป็นตารางเมตรนะคะ ในส่วนของพื้น PS อันนี้จะเป็นในส่วนของหลังคา เราก็จะดูตามเบอร์เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูงานโครงสร้างในส่วนของฐานรากกันก่อนนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ งาน footing งานฐานรากนะคะ เราก็ต้องเริ่มจากการขุดดินก่อนนะคะ ดินขุดดินถมนะคะ เท่าไหร่นะคะ เราได้จำนวนมาแล้วเราก็จะใส่นะคะ ไว้ตรงนี้เลย 22 หลุม อันนี้เป็นวิธีการคิดนะคะ ที่เราแจกแจงมาให้นะคะ ในหนังสือ เล่มนี้นะคะ หนังสือประมาณราคานะคะ ที่เราแจกแจงมาให้นะคะ แต่จริงๆแล้วเราทำงานเราจะทำงาน ในแบบเลยนะคะ ในแบบเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ดินขุดนะคะ เราจะเผื่อข้างละ 20 เซนนะคะ เราจะเผื่อเท่าไหร่ก็ได้นะคะ อย่างน้อยก็ต้อง 20 เพราะว่าเราเผื่อให้เราตั้งแบบ ถ้าเราขุดใหญ่เกินไป เราก็ต้องนำดินนะคะ มาถมเยอะนะคะ เราก็เลยจะขุดที่ เผื่ออีกข้างละ 20 เซนนะคะ เผื่ออีกข้างละ 20 เซน แล้วก็คูณความลึกไปนะคะ เป็นปริมาตรนะคะ 0.832 นะคะ อันนี้ต่อ 1 หลุมนะ เรามี 22 ก็คูณ 22 เข้าไปนะคะ ก็จะเป็น 18.30 นะคะ ลูกบาศก์เมตรนั่นเอง อันนี้คือดินขุดนะคะ ดินถมหายังไง ดินถมเราก็จะเอาส่วนที่มันไม่ใช่ตัวฐานรากหลักนะคะ ก็คือเราจะคิดปริมาตรนะคะ ของ footing อันนี้ 60 คูณ 60 คูณ 60 นะคะ ก็จะได้ 4.84 นะคะ ลูกบาศก์เมตรนะคะ แล้วเราก็จะลบกับเมื่อกี้นะคะ ที่เป็นปริมาณดินขุดนะ ลบกันได้ 13.46 นะคะ 13.46 นะคะ แล้วก็มาบวกกัน 31.76 นะคะ ดังนั้นในส่วนของ งานดินขุดดินถมก็จะได้ปริมาตรนะคะ เท่านี้นะคะ 31.76 นั่นเองนะคะ อันนี้เราคูณกันมาเรียบร้อยนะคะ ว่ากี่ฐาน กี่หลุมนะคะ เราจะได้เป็นปริมาตรนะคะ ในส่วนของดินขุดดินถมที่รวมกัน เพราะว่าในตารางเราจะ ทำดินขุดกับดินถมรวมกัน ถ้าจะแยกได้ไหม ก็ทำได้ค่ะ สามารถที่จะ add ตารางเพิ่มไปได้ แล้วก็จะมีเสาเข็มนะคะ ตรงนี้นะคะ กี่ต้นนะคะ หลุมละ1ต้นก็ 22 นะคะต่อไปเราก็จะคิดงานเหล็กนะคะ ในส่วนของงานเหล็กมีเท่าไหร่นะคะ 8 dB แล้วก็จะคิดไปแต่ละด้านนะคะ อันนี้เป็นวิธีการคิดที่ บอกอยู่ในหนังสือเรียบร้อยแล้ว คิด S1 ยังไงนะคะ ให้มันรวดเร็วต่อตารางเมตรนะคะ คิดตัวเสาแบบไหนยังไงมีเท่าไหร่นะคะ เราจะมีอธิบายแจกแจงทั้งหมดเลยนะคะ ที่อยู่ในหนังสือนะคะ จะได้รับทั้งหมดนี้เลยนะคะ แล้วนะคะในส่วนของBOQ นะคะ ท่านใดที่นะคะสั่งหนังสือนะคะ จะมีทั้งหนังสือและไฟล์นะคะ สั่งหนังสือก็จะมี แถมให้นะคะ เป็นไฟล์ Excel นะคะ ซึ่งสามารถปรับแก้ได้ไม่ล็อกสูตรใดๆนะคะ ไฟล์หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีสรุปนะคะหมวด A B C D อันนี้เป็นงานจริงนะคะที่ใช้นะคะ ราคาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะสามารถที่จะบวกเปอร์เซ็นต์ค่าแรงนะคะ ค่าดำเนินการได้นะคะ ในส่วนของตารางตรงนี้นะคะ ก็ ส่วนแรกนะคะ จะพาไปดูก็จะตารางก็จะขึ้นประมาณนี้ เราก็จะนำปริมาตรนะคะ ปริมาตรและปริมาณมาใส่ แล้วก็ราคาต่อหน่วย ของวัสดุหาจากไหน หาจากราคาวัสดุ ในปัจจุบันนะคะ หรือใกล้เคียง หรือถ้าเอาราคากลางนะคะ เราก็ต้องเช็คราคากลางกับพื้นที่ก่อสร้างด้วยนะคะ ว่า ราคาต่างกันเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เป็นราคาค่าแรงนะคะ ค่าแรงช่างก็จะประมาณนี้นะคะ ทั่วๆไปนะคะ เป็นการประมาณราคานะคะ เพื่อที่จะ รู้ค่าใช้จ่ายล่วงหน้านะคะ ว่าบ้านหลังนี้ใช้อะไรบ้างเท่าไหร่ เพื่อที่จะอาจจะซื้อของเองหรืออะไรในปริมาณที่ ถูกต้องไม่เยอะจนเกินไปหรือไม่น้อยจนเกินไปนะ อันนี้คือข้อดีของ BOQ นะคะ ฝากติดตามช่องจอยวิศวกรโยธาด้วยนะคะ ฝากกดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจหนังสือนะคะ สามารถที่จะทักมาได้นะคะ ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือ สามารถที่จะทักข้อความมาได้นะคะ สามารถสอบถามได้ค่ะ ติดตรงไหนในหนังสือนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามเลย สวัสดีค่ะ